สวัสดีครับผม บ่าวต๋อยกกอกนะครับผมขอ นำมาแล้วครับตอนนี้ กำลังจะมาเทปูนนะครับผมตรงนี้ เอามาชมกันนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง กำลังจะมาเทปูนอ๋อเทปูนตรง หน้านี่นะครับผม ตรงฐาน ครับเทพื้น ตรงฐานพื้น ตรงส่วน โอ้ นั่นเทฐานข้างล่างนี่ครับเยอะๆจะได้แข็งแรงกันนะครับ เจาะรูไว้อยู่นะครับไว้รอใส่ปูน โอ้ นี่นะครับผมพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ ถ้าเทตอนนี้ ได้ส่วนแล้วก็จะไปเทที่ฐานนะครับ เทที่ฐาน
โอเคเขารู้แล้วไง
ครับผม แล้วก็ไปเทที่ฐานที่เชื่อมเมื่อกี้นี้ เอามานะครับ เพื่อจะเอาไปเทที่รูปูนโอ้ จะเอาเข้าไปในรูนั่นนะครับผมรูตรงนั้นมีรูเดียวนะครับ เดียวนั่นนะ นี่คนขับนี่คนขับเนี่ย <laughs> นี่นะครับ โอ้ ยมันจับบ้างเอาโหลดแน่นอน นี่นะครับได้แล้วนะครับผมแป๊บหนึ่ง แต่กลัวติดหน่อยหนึ่ง อ้าวได้การครับ นี่โชเฟอร์นะครับผม ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
โยกกันจังหน่อย พอมันแล่นมาตามบังเล็กตัวนั้นนะครับ ท่านเห็นตัวลงเนี่ย
ครับผมตอนนี้ก็ทำการจะปล่อย ปูนแล้วนะครับ จะปล่อยปูนแล้วนะครับตอนนี้ กำลังจัด เจ ตอนนี้ปล่อยน้ำลงมาแล้วนะครับ ปล่อยน้ำลงมาเพื่อจะทำการหล่อลื่นนะครับ
โอ้ยมายืนกอดกันที่ว่าได้
ปล่อยหินลงมาแล้วนะครับ เอาเลยเอาเลยได้ภาพดีๆนี่นะครับไหลลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะ
มาจากในรถครับ
เอาลงในนี้นะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
กินไข่อีแก่นะครับ ไข่มังกรครับ แอนมือ
ครับอันนี้มาเท
บ้านข่อยเอิ้นกินไข่แก่
แต่ตัวนี้จะรองรับน้ำหนักเยอะนะครับต้องใส่ ซีแพคไว้ด้วยนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่มความแข็งแรงให้ในส่วนนี้นะครับน้ำหนักที่นี่จะเยอะมากนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง นี่ ก็จะไหลลงสู่พื้นฐานข้างล่างเลยนะครับตอนนี้ นี่ครับ ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ป้าแตนก็มาควบคุมงานเองนะครับผม ดูแลลุงเองนะครับพี่น้อง
ไปเอาตังค์มาไว้จ่ายเขาได้นี่ ยางเขายังมาน่ะ
ป้าแตน เอาตังค์ไม่จ่ายนะครับตังค์มาจ่ายให้ รถปูนนะครับพี่น้อง นะครับ ขอบคุณนะครับผมที่ชมคลิปนะครับขอจบคลิป ไว้แค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับ